ค่ะสำหรับวิธีการใช้งาน Vital Sign นะคะ ยี่ห้อ Creative ค่ะ รุ่น พี ซี เก้าร้อย Plus ตัวนี้นะคะ ค่ะ เปิดเครื่องนะคะ กดปุ่มสีส้มด้านล่างค้างไว้ประมาณ สอง วินาทีนะคะ ค่ะก็จะมีเสียงดังแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟด้านบน แล้วก็หน้าจอจะสว่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็รอบูตเครื่องขึ้นมาสักครู่นะคะ ค่ะในส่วนของด้านบนซ้ายนะคะ รูปสัญลักษณ์คน หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องกำลังรันในส่วนของโหมด Adult นะคะ หรือโหมดผู้ใหญ่อยู่ หากต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ ไปที่ Patient ด้านล่างค่ะ แล้วก็ตรง Category ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็น Adult หรือว่า Pediatric ได้ค่ะ หลังจากเลือกแล้วเนี่ยก็กดย้อนกลับนะคะ เพื่อออกจากหน้านี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์รูปคนด้านบนนะคะ ก็จะเล็กลงค่ะ ค่ะ ถัดมาถ้าต้องการที่จะปรับแก้ไขนะคะ ในส่วนของค่า High Low Alarm Limit นะคะ อยู่ที่ด้านล่างค่ะ จะมี สอง ค่านะคะ ในส่วนของ เอส พี โอ ทู แล้วก็ เอ็น ไอ บี พี ค่ะ หากต้องการที่จะปรับในส่วนของ เอส พี โอ ทู ก็จิ้มไปที่ เอส พี โอ ทู นะคะ แล้วก็จะเป็น สอง ตัวบนค่ะ ตัวบนจะเป็น High นะคะ Alarm High แล้วก็ด้านล่างจะเป็น Alarm Low ค่ะ วิธีการปรับแก้นะคะ ก็จิ้มไปที่ค่านั้น แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะคะ ในการเลื่อนหาค่า ถ้าเกิดว่าได้ตามที่ต้องการแล้วก็จิ้มเข้าไปค่ะ ค่าก็จะปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการ แล้วก็ออกจากหน้านี้โดยการกดลูกศรย้อนกลับแบบนี้ค่ะ ถัดมาในส่วนของ เอ็น ไอ บี พี เช่นเดียวกันค่ะ ไปที่ เอ็น ไอ บี พี ก็จะมีทั้งหมด สาม ค่าก็เป็น Systolic Diastolic แล้วก็ค่า Mean นะคะ หรือค่า Max ค่ะ วิธีการปรับแก้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนนะคะ หรือจะใช้ตัวปุ่มตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ค่าที่ต้องการแล้วเนี่ยก็กดยืนยันโดยใช้ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลางนะคะ หรือว่าจะเป็นทัชสกรีนก็ได้ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จทุกอันแล้วนะคะ ออกจากหน้านี้นะคะ โดยการกดลูกศรย้อนกลับตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะ การสั่งวัด เอ็น ไอ บี พี ค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถวัดได้หลายโหมดเลยนะคะ อันดับแรกในส่วนของโหมด Manual นะคะ สามารถกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ ในการสั่งวัดได้เลย แล้วก็ให้สังเกตบนหน้าจอนะคะ ในส่วนของพารามิเตอร์สีฟ้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะระบุไว้เป็น Manual นะคะ ในส่วนของ เอ็น ไอ บี พี เราก็สามารถกดสั่งวัดได้เลย หรือว่ากดไปแล้วก็ต้องการที่จะหยุดก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นการ stop ค่ะ ค่ะถัด มาในส่วนของโหมด Auto นะคะ ให้จิ้มไปที่พารามิเตอร์ของ เอ็น ไอ บี พี นะคะ หรือว่าจะ touch screen ด้านล่าง เอ็น ไอ บี พี ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงก็ได้นะคะ แล้วก็มาที่ เอ็น ไอ บี พี Mode ค่ะ เปลี่ยนจาก Manual เป็น Auto นะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา Auto เท่าไหร่ ตัวเลขด้านหลังเนี่ยมีหน่วยเป็นนาทีนะคะ เช่น หกสิบ ก็เป็น หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย หน้าจอตรงนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนจาก Manual เมื่อเมื่อสักครู่นะคะ เป็น Auto หกสิบ แล้วก็จะมีตัวเลขด้านหลัง หลังจากที่ตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็ออกจากหน้าการตั้งค่าแล้วก็กดสั่งวัดตรงนี้ได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้กดปุ่มวงกลมด้านบนนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้า เอ็น ไอ พี โหมดอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็สามารถแก้เวลาหรือว่าจะกลับไปเป็นในส่วนของโหมด Manual ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ออกจากหน้านี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของปุ่มนะคะ ปุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นการปรับความสว่างของหน้าจอนะคะ หรือถ้าเป็นระดับที่สามเนี่ยก็จะเป็นการปิดหน้าจอไปเลย จะประมาณนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ ปุ่มรูปกระดิ่งสีส้มนี้นะคะ เป็นปุ่มรับทราบ alarm ค่ะ หรือว่าปิด alarm ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบที่กดครั้งเดียวเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็นับเวลาถอยหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หมายความว่าเครื่องเนี่ยจะทำการ off เสียง alarm ไว้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีค่ะ ถ้าเกิดว่าครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีแล้วเนี่ยก็จะเปิดเสียง alarm ตามปกติค่ะ ถ้าต้องการที่จะออกนะคะ กดปุ่มสีส้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือถ้าเกิดว่าต้องการปิดถาวรเลยเนี่ยก็กดปุ่มสีส้มค้างไว้นะคะ ก็จะขึ้น mute แบบนี้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ปิดนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะ unmute นะคะ กดปุ่มสีส้มค้างไว้เช่นเดิมค่ะ ปุ่มถัดมานะคะ ปุ่มรูปปรินเตอร์ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องเนี่ยมี option ในส่วนของ Thermal Printer ในตัวนะคะ สามารถสั่งปริ้นได้ค่ะ แต่ว่าด้วยเครื่องนี้เนี่ยไม่มีนะคะ ก็เลยไม่สามารถจะสั่งปริ้นได้นะคะ กดไปก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ค่ะถัดมานะคะ ในส่วนของปุ่มสีเขียวนะคะ อย่างที่บอกไปเป็นการสั่งวัด เอ็น ไอ บี พี ค่ะ แล้วก็สามปุ่มนี้นะคะ เอาไว้สำหรับควบคุมนะคะ ลูกศรขึ้น ลูกศรลง แล้วก็ตรงกลางจะเป็นการยืนยันนะคะ หรือว่าเป็นปุ่ม Enter นั่นเอง ค่ะ ในส่วนของปุ่มสีส้มด้านล่างนะคะ เอ่อ เป็นปุ่มที่เอาไว้ดูข้อมูลย้อนหลังค่ะ ถ้ากดหนึ่งครั้ง หน้านี้จะเป็นข้อมูลของ เอ็น ไอ บี พี ค่ะ ถ้ากดอีก หน้านี้จะเป็น เอส พี โอ ทู แล้วก็หน้านี้จะเป็นในส่วนของ Alarm ค่ะ แล้วก็หน้านี้เป็น Waveform ของ เอส พี โอ ทู ค่ะ ถ้ากดอีกรอบก็จะกลับมาสู่หน้าจอหลักนะคะ ที่ใช้งาน ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆที่คาดว่าน่าจะได้ใช้นะคะ ก็เป็น System ตรงนี้ค่ะ ค่ะ อันแรกจะเป็น Alarm Volume ค่ะ ระดับเสียงเตือนของ Alarm ค่ะ ถัดมาเป็นภาษาที่ใช้งานนะคะ แต่ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ Demo Mode ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะให้เครื่องเนี่ยรันในส่วนของโหมด Demo นะคะ โหมดตัวอย่างก็สามารถตั้งได้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ password ในการเปิดโหมด Demo นะคะ จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ค่ะ ประมาณนี้ ถ้าต้องการที่จะเบาเสียงเพานะคะ มาที่บีบบีบตรงนี้ค่ะ จะเป็น หนึ่ง หรือว่าจะปิดเสียงไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ค่ะ และหากต้องการปิดโหมด Demo นะคะ ก็เข้าไปที่ Demo Mode แล้วก็เปลี่ยนเป็น Off แบบนี้ค่ะ ถัดมา Key Tone เป็นเสียงปุ่มกดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ปุ่มนะคะ เสียงตรงนี้จะเปิดปิดได้ ถ้า Off เนี่ยก็จะไม่มีเสียงใดๆ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น On ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของ Color เนี่ย เป็นการตั้งสีนะคะของแต่ละพารามิเตอร์ ด้วยเครื่องนี้เนี่ยมี สอง พารามิเตอร์นะคะ ก็คือ เอส พี โอ ทู กับ เอ็น ไอ บี พี เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลย ถัดมาค่ะ Date Time ตั้งวันที่และเวลาค่ะ แล้วก็ Default ถ้าเกิดว่าต้องการคืนค่าโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าที่เราเคยตั้งไว้ทั้งหมดเนี่ย จะกลับสู่ค่าโรงงานทั้งหมดเลยค่ะ ก็กด No ไปก่อนนะคะ ถัดมาในส่วนของเมนู Touch Calibrate นะคะ อันนี้สำหรับแคลหน้าจอนะคะ แนะนำให้หาอะไรที่เป็นแหลมๆมาจิ้มนะคะ เช่นปลายปลอกปากกาประมาณนี้ ก็จิ้มไปตามจุด แต่ละจุดที่ขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะคะ หลังจากที่เราจิ้มครบแล้วเนี่ย เครื่องก็จะทำการบูตตัวเองนะคะ แล้วก็จะเปิดเครื่องอัตโนมัตินะคะตรงนี้ ค่ะ หลังจากที่ใช้งานเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ถ้าต้องการที่จะปิดเครื่องนะคะ ให้กดปุ่มสีส้ม power ด้านล่างนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ สอง วินาที แล้วหน้าจอเนี่ยก็จะมีคำว่า System Shutting Down นะคะ แล้วก็ปล่อยมือได้เลย แล้วเครื่องก็ทำการปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานนะคะ ของเครื่อง พี ซี เก้าร้อย Plus ตัวนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังและรับชม ถ้าเกิดว่าติดเรื่องการใช้งานในส่วนใดนะคะ สามารถติดต่อมายังบริษัท Priority Care ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ